ขอความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่เราทั้งหลายพุทธบริษัทสี่นั่นเอง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 6 เดือนกันยายน 2568 นั่นเอง เหลืออีกเดือนหนึ่งก็ออกพรรษาแล้วนั่นเอง เราก็ไม่ทิ้งไม่ขาดในการฟังธรรม ไม่ทิ้งไม่ขาดในการสวดมนต์อยู่แล้ว เราก็สร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆ นั่นเอง การสร้างคุณงามความดีเป็นที่พึ่งของใจนั่นเอง กายนี้มีแต่ทุกข์ แต่ยาก แต่ลำบากไปเรื่อยๆ มันก็ทุกข์เพราะความเกิด ความแก่ ความเจ็บมาด้วยกันนั่นเอง ความตายก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นั่นเอง เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายนั่นเอง แต่ให้เราตายไปจากอุปกิเลส 16 นั่นเอง อย่าให้อุปกิเลส 16 มันครอบงำจิตใจของเรา ถ้าอุปกิเลสครอบงำในจิตใจของเราแล้ว จิตใจของเราก็จะวุ่นวายในความรักโลภโกรธหลง ในราคะ ในโทสะ ในโมหะนั่นเอง เราก็จะไม่ขวนขวายบุญทานการกุศลนั่นเอง วัดไม่เข้า พระพุทธเจ้าไม่นบน้อม มันก็เป็นคนที่ไม่มีบุญกุศลบารมีนั่นเอง เพราะการทำทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นบุญด้วย เป็นบาปด้วยนั่นเอง แต่บาปเราอย่าทำมาก เราต้องทำน้อยๆ หรือว่าไม่ทำเลยยิ่งดีนั่นเอง แต่บุญกุศลบารมีเราต้องทำไปเรื่อยๆ ทำมากๆ เพื่อให้จิตใจเราตั้งมั่นในบุญทาน บุญทานการกุศลที่ดีนั่นเอง บุญทานการกุศลนี่แหละเป็นเสบียงบุญ พุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหติ ปาณินัง บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้และโลกหน้า และโลกต่อๆ ไปนั่นเอง โลกต่อไปที่เรายังเวียนว่ายตายเกิด เราก็ต้องมีบุญนั่นเองที่เป็นการหล่อเลี้ยงให้เรามีอายุ วรรณะ สุขะ พละนั่นเอง อายุคือว่าอายุยืน วรรณะคือวรรณะผ่องใส มีอายุ วรรณะ สุขะ มีความสุขนั่นเอง มีพลังนั่นเอง สร้างคุณงามความดีในการสร้างบุญกุศลบารมีไปเรื่อยๆ นั่นเอง ถ้าเราไม่สร้างใครจะสร้าง เพราะจิตใจนี่สำคัญ จิตใจนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้บาปก็ได้ ได้บุญก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เอากายสมบัติ วจีสมบัติมาสวดมนต์แล้ว เราก็ไม่มีมโนสมบัตินั่นเอง มโนสมบัตินี่แหละ ที่ทำให้เรามีความสุข มีความอิ่ม ความสบายใจนั่นเอง สบายใจในบุญทานการกุศล วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาด วันนี้ก็วันโกนขึ้น 14 ค่ำแล้ว พรุ่งนี้ก็ขึ้น 15 ค่ำนั่นเอง วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาด คุณงามความดี เหมือนคนโบราณเขาว่าทางเตียนๆ เวียนไปนรกนั่นเอง ทางรกๆ ทางรกๆ วกขึ้นสวรรค์นั่นเอง ทางบากบั่นขวนขวายนี่แหละ เราต้องบากบั่นขวนขวาย ถ้าเราไม่ขวนขวายแล้ว เราจะทำความชั่วง่ายนั่นเอง การ การทำความชั่ว คนชั่วทำง่าย การทำคนดี คนดีทำง่ายนั่นเอง แต่ทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย แต่ทำดียากนั่นเอง ฉะนั้นดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำนั่นเอง เราทั้งหลายจะไปสูง จะไปต่ำ อย่าไปในมนุษย์สมบัติ จะไปสวรรค์สมบัติ จะไปพระนิพพานสมบัติ ก็อยู่ที่สามสมบัติที่เราต้องปรารถนานั่นเอง ปรารถนานิพพานสมบัติ เป็นศาสนพรหมจรรย์นั่นเอง ถ้าเราไม่ปรารถนาศาสนพรหมจรรย์แล้ว เราก็ปรารถนาแค่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติเท่านั้น ไม่ปรารถนาซึ่งพระนิพพานสมบัตินั่นเอง มันก็เป็นคนไม่มีพุทธะ ธรรมะ สังฆะในจิตใจ ถ้าคนมีพุทธะ ธรรมะในจิตใจแล้ว ย่อมปรารถนาซึ่งศาสนพรหมจรรย์นั่นเอง การอยู่คนเดียวให้ได้ อยู่คนเดียวแสนสบาย แต่ไม่สนุกนั่นเอง ถ้าเราอยู่หลายคนถ้าอมทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนั่นเอง อยู่หลายคนถ้าเบียดเบียนทางกายทางวาจาแล้วมันก็สบาย มันก็อึดอัดขัดเคือง มันก็แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง มันก็ครองไปด้วยอคติสี่นั่นเอง ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัวนั่นเอง พรหมวิหารสี่มันก็จะขาดไปเรื่อยๆ นั่นเอง มันจะเหลือน้อยไปเรื่อยๆ มันก็มีอคติสี่นั่นเอง ฉะนั้นวันโกนนี้แหละ เราทั้งหลายต้องไม่ละ วันพระไม่ขาดคุณงามความดี หมั่นสมาทานศีลห้าปัญจพรหมจรรย์นั่นเอง ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์เป็นศีลที่พระก็สมาทานให้ตนเองได้ ปาณา ทินนา อพรหมจริยา มุสา สุรานั่นเอง ศีลห้าพระก็สามารถอาราธนาศีลเองได้นั่นเอง ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ญาติโยมก็ถือศีลเฉพาะวันพระก็ได้ ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ศีลแปดก็ได้ ศีลเก้าก็ได้ ศีล 10 ของสามเณร ศีล 227 ของพระภิกษุ ศีล 311 ของภิกษุณีก็ได้ ตามที่เราปรารถนา เราตั้งใจจะมีศีลมากศีลน้อย ศีลมันก็อยู่ที่กายของเรา ที่วาจาของเรา ที่จิตใจที่เราตั้งมั่นนั่นเอง ศีลทำให้ถึงสุคติ ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ ศีลทำให้ถึงพระนิพพานได้นั่นเอง เหมือนเขาสรุปศีลว่า สีเลนะสุคะติงยันติ คือว่าศีลทำให้เกิดสุข ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ ศีลทำให้ถึงพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นศีลนี่แหละ ถ้ามีศีลเราก็จะมีคุณงามความดี บารมีมันก็จะเต็มเร็ว ถ้าเราไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบ่มี ขันติความอดทนอดกลั้นก็ไม่มี สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขา เป็นเราก็มีบารมี 10 เต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง เราจะมีกรรมบถ 10 เราจะมีสติปัฏฐานสี่นั่นเอง กาย พิจารณากาย พิจารณาเวทนา แล้วฝึกจิตแล้วเข้าถึงธรรมนั่นเอง ถ้าเราเข้าถึงธรรมแล้วเราก็จะเป็นคนที่ทำคุณงามความดี วันขึ้นวันแรมเราไม่ขาดนั่นเอง วันมืดวันสว่างเราก็ไม่ขาดคุณงามความดี เราก็ทำไปเรื่อยๆ ใครไม่ทำเราทำ ใครไม่เสียสละเราเสียสละนั่นเอง เสียสละมาฟังธรรม เสียสละมาสร้างคุณงามความดี เสียสละการประพฤติทางกายสมบัติที่ดีนั่นเอง วจีสมบัติเราก็พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นั่นเอง สิ่งเป็นโทษก็เรื่องของเขา เราไม่เป็นโทษนั่นเอง ถึงเขาชั่วเขาเลวช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งที่ดีเขามีอยู่ ประดับให้โลกนี้ยังน่าดู สิ่งที่ชั่ว อย่าไปรู้ของเขาเลย อย่าตามหาคนดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวตามหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวตามหาหนวดเต่า ตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองให้ดีมีคุณจริงนั่นเอง ถ้าเรามองกันดีๆ แล้วเราก็จะมีคุณ เลือกสิ่งที่ดีที่เขามีอยู่นั่นเอง สิ่งที่ชั่วเป็นกรรมเฉพาะตนของใครของมัน ใครทำดีย่อมดี ใครทำกรรมชั่วผลชั่วก็รอให้ผลนั่นเอง เราไม่สามารถอนุโมทนาความชั่วของเขาได้ แต่เราจะไม่คบคนพาลนั่นเอง คนพาลพาลไปหาผิดนั่นเอง แต่ถ้าเราคบบัณฑิต บัณฑิตดึงแต่เราไปสู่มรรคผลพระนิพพานนั่นเอง มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่งนั่นเอง นี่แหละ ถ้าเรามีมรรค คือว่าองค์แห่งมรรคมีผล ผลสิ่งที่ได้แล้ว นิพพานมีแค่หนึ่งเดียวนั่นเอง เหมือนพุทธเจ้าท่านมีกำลัง 56 นั่นเอง พระธรรมมีกำลัง 38 พระสงฆ์มีกำลัง 14 นั่นเอง รวมทั้งหมดเป็น 108 พอดีนั่นเอง ถ้ารู้ว่าเรามี 1 มี 0 เรามี 8 หรือว่ามีบุญกุศล 8 ส่วน มีอัพยากตาเลข 0 กลางๆ มีเลข 1 ท้าย แปลว่าอกุศลนั่นเอง ถ้าเรามีบาปมาก เราก็เกิดเป็นคนไม่สมประกอบ เป็นคนใบ้เบี้ย เสียจริตผิดนิสัย หนังสือก็อ่านไม่ออก หูก็หนวก ตาก็บอด เลยฟังธรรมไม่เข้าใจนั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดมาครบ 32 แล้ว เราก็ถือว่าเป็นคนมีบุญมีกุศล มีบารมีที่จะเป็นมนุษย์สมบัติได้ ไปสู่สวรรค์สมบัติได้ ไปสู่พรหมสมบัติได้ หรือจะปรารถนาพระนิพพานสมบัติย่อมเป็นไปได้ตามที่เราปรารถนานั่นเอง ถ้าเราไม่ปรารถนา เราไม่ตั้งใจแล้ว เราก็ไม่ไปถึงสักที ถ้าเราไม่ตั้งใจไปถึง เราก็ไม่มีความดำรินั่นเอง นี่แหละตัวปัญญา ถ้ามีตัวปัญญาดำริแล้ว เราก็สัมมาทิฏฐิก็เกิดทุก มีความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง แล้วถูกธรรมนั่นเอง ถูกสี่อย่างนี้แหละ เป็นตัวที่หาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองก็คุ้ม คุมตัวเองก็อยู่ ก็รู้ตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนั่นเอง นี่แหละ เราจะเป็นคนที่หาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองก็คุ้ม คุมตัวเองก็อยู่ ก็รู้ตัวเองจริงๆ ว่าเราเกิดมาเพื่อสั่งสมบารมี เพื่อจะไปเกิดมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัติ เราจะไม่สู่ความวิบัติ เป็นคนวิบัติไปสู่นักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง อบายมุขสี่นี้เราก็จะละห่างไปเรื่อยๆ นั่นเอง อคติสี่เราก็จะไปหมดไปจากจิตใจของเรา อคติสี่ เราจะมีพรหมวิหารสี่เต็มที่ เมตตา กรุณา มุทิตา แล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง เรามีสติปัฏฐานสี่ กาย เวทนา จิต ธรรม มีสัมมาประธานสี่ เพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น เพียรชำระของเก่าที่มันมีอยู่แล้ว สาม เพียรทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม สี่ รักษาบุญกุศลให้เกิดอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง นี่การรักษาบุญกุศลให้เกิดอยู่ในจิตใจของเรา เราก็มีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะความพอใจ วิริยะความเพียร จิตตะคือการฝึกจิต วิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นว่าเราทำเพื่ออะไรนั่นเอง ตัวปัญญาเราก็ย่อมเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็เห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง ทุกข์นี่กำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็จะเพียรละ มรรคมีองค์แปดเราก็เจริญไปเรื่อยไปเรื่อยๆ นิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเอง ฉะนั้นทุกข์นี่กำหนดรู้ ไม่ใช่กำหนดหลง เพราะทุกข์กายสังขารเรามีหูก็ปวดหู มีฟันก็ปวดฟัน มีตาก็ปวดตา มีหัวก็ปวดหัว มีเท้าก็ปวดเท้า มีมือก็ปวดมือนั่นเอง นี่แหละ เรามีอะไรมันก็ทุกข์ในกายสังขารอยู่เราแล้ว ไม่มีใครเราไม่เคยปวดหู ไม่เคยทุกข์ ต่างคนต่างมีความทุกข์อยู่แล้วนั่นเอง หลวงปู่เหรียญท่านถึงว่าอยากได้ความสุขเราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์นั่นเอง ไม่เพลิดเพลินในกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌาน ต้องหมั่นบำเพ็ญสมาธิฌานไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นผู้มีบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ด้วยนั่นเอง ถ้าเราไม่มีบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์แล้ว เราก็จะไม่สร้างคุณงามความดีนั่นเอง เราก็จะไม่มีศีล สมาธิ ปัญญานั่นเอง โยมต้องมีทาน แบ่งสิ่งที่เรากินให้พระให้สงฆ์ได้ฉันได้อยู่ได้นั่นเอง เหมือนเราเป็นญาติของพระสงฆ์ เหมือนพี่เป็นน้อง เหมือนปู่ย่าตายาย ถ้าเราทานอยู่ เราไม่ทานแต่พระสงฆ์มันก็ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนั่นเอง คนมีบุญเขาย่อมจิตใจผูกในบุญกุศล ถือว่าพระลูกพระหลานเขาท่านมาบิณฑบาต เราก็ขวนขวายเอาข้าวเอาปลาเอาไข่อะไรใส่บาตร เพื่อจะให้ท่านอยู่ได้ เพื่อจะประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อจะอุทิศบุญกุศลไปแก่ญาติพี่น้องที่เขาล้มหายตายจากนั่นเอง นี่แหละ เรามีพ่อเกิดแม่เกิดในอดีตชาติ มี ปัจจุบันชาติก็ยังมี อนาคตชาติที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดเราก็ต้องมีนั่นเอง ฉะนั้นเรามีทั้งพ่อเกิดในอดีตก็มี ปัจจุบันก็มี อนาคตก็ดี เราก็จะสร้างคุณงามความดีไปเรื่อย เราก็สั่งสมเสบียงธรรม สัมภาระธรรม เพื่อจะภพใหม่ชาติใหม่นั่นเอง ถ้าเราไม่มีสัมภาระธรรม ไม่มีเสบียงธรรมแล้ว เราก็จะอึดอัดขัดเคือง มันก็ไม่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนรอบข้างนั่นเอง เราก็จะเป็นคนไม่มีศาสนา เป็นศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดูไป มันก็จะเป็นคนที่ไม่ยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ในศาสนาพุทธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง เป็นศาสนาเดียวเหมือนทิศเหนือนั่นเอง มีเข็มทิศเป็นร้อยเป็นล้านก็ตาม มันย่อมชี้ไปทิศเหนือนั่นเอง นี่แหละเข็มทิศทุกทิศย่อมทิศชี้ไปทิศเหนือฉันใด คุณธรรมคุณงามความดี ถ้าเรายังไม่หลุดพ้น เราอย่ายินดีในศาสนาอื่น เราต้องยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ผู้ที่ประพฤติดี ปฏิบัติชอบนั่นเอง เหมือนพระสงฆ์ท่านต้องปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเอง นี่แหละเป็นพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก เราน้อมกราบได้ฟังธรรม ได้สวดมนต์ ได้รับพร เราก็จะมีพรในจิตใจในอายุสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินั่นเอง เราก็จะมีสามสมบัติในจิตใจของเรานั่นเอง เราหวังพึ่งเป็นพึ่งตายกับพระพุทธเจ้า กับพระธรรมคำสอน กับพระอริยสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดี เราก็จะมีความสุขนั่นเอง ถ้าหมู่บ้านไหนไม่มีพระสงฆ์บิณฑบาต ไม่มีคนเอื้อเฟื้อใส่บาตร พระสงฆ์ก็ไม่สามารถอยู่ได้ ต้องอาศัยญาติโยมที่เขาใส่บาตรทำบุญทำให้พระท่านอยู่ได้นั่นเอง ถ้าไม่มีการใส่บาตรทำบุญ ไม่มีการนอบน้อมแล้ว มันก็จะเป็นอภัพสัตว์ สัตว์ที่ไม่พัฒนานั่นเอง สัตว์ที่กินนอนเสพกามเหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำ เป็นได้แค่เพียงคนนั่นเอง ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบเขาเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดา คืนวันสุขสันต์จริงนั่นเอง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่ง นำตัวกลั้วอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก ให้รีบยกใจตนรีบบากบั่นขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เราเกิดมานั่นเอง ถ้าเราไม่บากบั่นขวนขวาย เราก็ไม่ทำตามคำสั่งสอนของปู่ย่าตายาย ที่ท่านสอนให้เรามีการเสียสละ มีการเอื้อเฟื้อ มีความเคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรมคำสั่งสอน เคารพพระสงฆ์เหมือนญาติของเรานั่นเอง ถึงญาติเราไม่ได้บวชได้อะไรก็ตาม แต่เราต้องเป็นญาติธรรมนั่นเอง การทำคุณงามความดี หมั่นไหว้พระ หมั่นนอบน้อม หมั่นใส่บาตร หมั่นทำบุญ หมั่นทำกุศลไปเรื่อยๆ เราก็จะมีปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง มีความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมนั่นเอง เราจะมีความดำริในการออกจากกาม ดำริในการไม่พยาบาท ในการไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเอง นี่ความดำริสองข้อนี้เองเป็นตัวปัญญาที่สามารถจะรักษาศีลได้นั่นเอง สัมมาวาจา คือวาที่ชอบประกอบด้วยธรรม สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบนั่นเอง สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบนั่นเอง ถ้าเรามีความตั้งใจมั่นชอบแล้ว ประกอบด้วยธรรมแล้ว เราก็เป็นคนที่ฟังธรรมทุกวันเสาร์ ไม่เบื่อไม่หน่ายเรื่องเก่าๆ ที่เราท่านทั้งหลายยังทำไม่ได้ แม้แต่ผู้พูดก็ยังทำไม่ได้เต็มที่ แต่เราต้องพูด เพราะเป็นหน้าที่ของพระต้องมีการอบรมตนเอง 3 นิ้ว สอนผู้อื่นแค่ 1 นิ้วนั่นเอง การสอนตนเองนี่ย่อมสำคัญกว่าสอนผู้อื่น ถ้าตนเองเป็นบุคคลที่ไม่สอนตนเองไปสอนผู้อื่น ก็ผิดธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า พุทธเจ้าให้สอนตนเองเป็นหลักก่อน แล้วสอนผู้อื่นเอง เห็นความทุกข์ในตนเองก่อน แล้วเห็นความทุกข์ในการมีครอบครัว ในการมีลูกมีหลาน ในการมีภาระ เราก็จะเป็นผู้ที่เพียรชำระอุปกิเลสออกไปเรื่อยๆ นั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ปล่อยวางว่างเบา เราไม่รับเอาสิ่งต่างๆ เราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ไปทุกข์ในการมีครอบมีครัว ครอบคือวงจำกัด ครัวคือการทิ่มแทงนั่นเอง ฉะนั้นเราเห็นทุกข์ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กว่าการมีครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่าย อยู่ด้วยความยากลำบาก ถ้ามีลูกมีหลานอีก ทำให้ลูกหลานทุกข์ยากลำบาก มันก็อึดอัดขัดเคือง ต้องหากินหาอยู่ ทำบาปทำกรรม ปาณาติบาตบ้างนั่นเอง ไปฆ่าสัตว์เลี้ยงชีพบ้างนั่นเอง แต่ลักทรัพย์เราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ การผิดกาเมนี่พ่อก็สอนไม่ให้ผิดกาเมตั้งแต่เป็นเด็กนั่นเอง การพูดมุสาเราก็ไม่ค่อยมุสาเท่าไหร่ การดื่มสุราเมเราก็ไม่ดื่มเท่าไหร่นั่นเอง เราก็เป็นผู้ที่รักษาศีลห้าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนั่นเอง สมัยเป็นเด็กเป็นหนุ่มเราก็มีความหวาดกลัวจะมีครอบครัว เพราะเห็นโทษในการเกิดนั่นเอง การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปนั่นเอง เราเลยแสวงหาการบวชในและบวชนอกนั่นเอง บวชในคือจิตใจเรามีความเห็นความทุกข์อยู่แล้ว เหมือนพระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านเห็น คนเกิดก็เป็นทุกข์ คนแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บ ความตายก็เป็นทุกข์นั่นเอง ท่านเห็นสมณะชีพราหมณ์ ท่านเลยอยากบวชนั่นเอง นี่แหละ ท่านมีความอยากจะบวช ท่านเลยสละความเป็นกษัตริย์ออกมาบวชแสวงหาโมกขธรรม ถ้าท่านไม่แสวงหาโมกขธรรม ท่านก็ไม่พาญาติทางสายเลือดบ้าง ญาติธรรมให้พ้นจากทุกข์นั่นเอง นี่แหละ ความเบื่อ ความหน่าย ความคลายกำหนัด พระโพธิสัตว์ท่านมีทุกภพทุกชาติที่ท่านเกิดมาสร้างบารมีนั่นเอง นี่แหละ เห็นความเกิด เห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บ เห็นคนตาย เห็นสมณะชีพราหมณ์เทวทูตทั้งสี่ทั้งห้านั่นเอง ที่ท่านเห็นแล้วท่านก็ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะหาความไม่ตายนั่นเอง คือว่าไม่เวียนว่ายตายเกิด การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปนั่นเอง พุทธเจ้าถึงตรัสว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป เกิดมาเพื่อแสวงหาดิ้นรน การขวนขวาย การแย่งชิง มันก็เป็นการทุกข์ การเบียดเบียนตนเอง และเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง พระพุทธเจ้าเป็นมหาศาสดาของโลกที่ทำให้โลกนี้มีสันติสุข มีความสงบร่มเย็นนั่นเอง ไม่มีสงครามในศาสนาพุทธเลย ศาสนาพุทธเราสามารถประกาศได้ว่าเราไม่มีสงครามศาสนา ใครจะนับถือก็ตาม ไม่นับถือก็ตาม จะออกจากศาสนาพุทธไปก็ตาม ก็ไม่บังคับให้จะอยู่ในศาสนา คนที่มีปัญญาเท่านั้นที่จะนับถือศาสนาพุทธได้ ถ้าคนไม่มีปัญญา ไม่มีบารมีแล้ว ไม่สามารถนับถือ คนในโลกนี้มีประมาณ 7,000 8,000 ล้านคน มีคนนับถือไม่ถึง 1,000 ล้านคนนั่นเอง ฉะนั้นคนนับถือศาสนาพุทธมีน้อยก็จริง แต่เป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีมากที่จะเอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีไปเรื่อยๆ ท่านเลยเป็นคนที่สร้างบารมีไม่เบื่อไม่หน่ายสักทีนั่นเอง สวดมนต์ก็ไม่เบื่อไม่หน่าย สวดแล้วสวดอีก พิจารณาแล้วพิจารณาอีก สร้างบุญญาบารมีอีกไปเรื่อยๆนั่นเอง การสร้างบุญญาบารมีเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายในภพนี้ และภพหน้าและภพต่อๆ ไปนะ ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เราปรารถนาพุทธภูมิเราก็เป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพระปัจเจกภูมิ ภูมิที่ตรัสรู้เอง ก็เป็นผู้ที่อยู่คนเดียวแสนสบายนั่นเอง นี่แหละปัจเจกภูมิ สาวกภูมิก็ต้องทำตามคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นเอง เลข 1 คือเลขพระพุทธเจ้า เลข 2 คือพระปัจเจกพุทธเจ้า เลข 3 คือพระอริยสงฆ์ จิตใจท่านจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานเอง ตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าที่ท่านสอนว่า ไม่ให้ทำบาปทั้งปวง ให้ทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม ให้ชำระจิตของตนให้ขาวรอบนั่นเอง ทำสามอย่างนี้แหละเป็นคำสั่งสอนของพระเจ้า ทุกๆ พระองค์ พระโพธิสัตว์ท่านนั้นก็สั่งสอนอย่างนี้นั่นเอง การไม่ทำบาป ทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ การมีขันติ ความอดทนอดกลั้น การทำพระนิพพานให้แจ้งนั่นเอง ถ้าเราไม่ทำพระนิพพานให้แจ้ง เราก็จะมืดมนอนธการไปหลายภพหลายชาตินั่นเอง เราต้องแจ้งด้วยตัวปัญญาของเราเอง ถ้าเราไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้ว ความดำริก็ไม่มี สัมมาวาจาก็มี สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ มรรคองค์แปดก็ไม่เจริญไปเรื่อยๆ เราก็ไม่เจริญโพชฌงค์เจ็ดนั่นเอง สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดจะไม่ครบทุกข้อ มันก็ไม่เจริญไปสู่ศีล สู่สมาธิ สู่ปัญญานั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดนี้สำคัญทุกข้อ แล้วเราก็เจริญพละห้า อินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญานั่นเอง พละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่นั่นเอง เจริญพละห้า อินทรีย์ห้าแล้ว สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ แล้วเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง เราก็เจริญมรรคได้ถูกต้อง เราก็ไม่ทิ้งไม่ขาดในฟังธรรม ในการสวดมนต์ไปเรื่อยๆ สร้างคุณงามความดี เหมือนเขาทำนาก็ทำที่เดิม เขาไม่ได้ทำที่อื่นเลย ทำที่เดิมข้าวได้ทุกปีนั่นเอง นี่แหละ การทำนาบุญนากุศลก็เหมือนกัน การฟังธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติ เราก็ไม่ได้มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่งนั่นเอง มรรคมีองค์แปด มรรคสี่ แล้วผลสี่ นิพพานหนึ่ง เหมือนโสดามรรค โสดาผล สกทาคามีมรรค สกทาคามีผล อนาคามีมรรค อนาคามีผล อรหันตมรรค อรหันตผลนั่นเอง นิพพานมีแค่หนึ่งเดียวนั่นเอง ฉะนั้นโสดาบันก็มีอยู่แล้ว สกทาคามีท่านก็มีอยู่แล้ว อนาคาก็มี พระอรหันตเจ้าก็จะมีอยู่นั่นเอง มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง ฉะนั้นการละสังโยชน์ 10 ได้ก็เป็นผู้ที่ตัดสิ่งที่ผูกพันการเวียนว่ายตายเกิด หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม สีลัพพตปรามาส สี่ ราคะ ปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ อวิชชาได้นั่นเอง ละสังโยชน์เบื้องต้น เบื้องกลาง เบื้องสูงได้ เราก็จะเป็นคนที่ปล่อยวางว่างเบา เราไม่รับเอา เราก็ไม่เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เราก็ล้ม ปฏิจจสมุปบาทได้ ล้มการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ได้ เพราะอวิชชาทำให้มีสังขารนั่นเอง สังขารทำให้เรามีวิญญาณ วิญญาณทำให้เรามีนามมีรูป นามรูปก็มีสฬายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สฬายตนะก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรา ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องดับอวิชชาไปเรื่อยๆนั่นเอง วิญญาณก็ไม่มี สังขารก็ไม่มี สฬายตนะก็ไม่มี ผัสสะก็ไม่มี เวทนาก็จะน้อย ตัณหาก็จะน้อยไปเรื่อยๆ อุปทานความยึดมั่นถือมั่น เราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ภพชาติมันก็จะน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ เราก็จะดับซึ่งอุปกิเลส 16 ได้นั่นเอง อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โคโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโภ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโภ ความไม่ยอมตาม มีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง ร่างกายมีแต่ความเจ็บ ความป่วย ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ มันก็เป็นธรรมดาของกายสังขาร บางทีมันก็หาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรนั่นเอง เนี่ยนะ ทุกข์ของกายก็มี แต่เราอย่าให้ใจเป็นทุกข์นั่นเอง ทุกข์ทุกข์แต่กาย แต่ให้ใจเป็นที่เบิกบานใจสบายใจนั่นเอง เพราะกายใจนี้ไม่นานหนอ มันก็จะนอนทับแผ่นดิน มันต้องออกจากร่างนี้ไปแน่นอนนั่นเอง นั่นแหละ เรารู้จักรูปธรรมนามธรรมแล้ว รู้จักธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าแล้ว เราก็รู้จักธรรมวินัย ให้ธรรมวินัยอยู่ในจิตใจของเรา เราก็จะมีความตั้งมั่นในบุญทานการกุศล ใครไม่ทำเราทำ ใครไม่เสียสละเราเสียสละนั่นเอง เสียสละในการมาฟังธรรม เสียสละในการสร้างบุญกุศลคุณงามความดี เหมือนเราสร้างกุฏิเราก็ต้องดูแล ถ้าเราไม่ดูแลมันก็เป็นกุฏิร้าง กุฏิที่ไม่มีพระอยู่ มันก็ไม่เจริญในสิ่งที่เป็นสัปปายะ สิ่งที่เป็นมงคลนั่นเอง ฉะนั้นเราสร้างแล้วเราทิ้งไม่ได้ เราก็ต้องดูแลกันไป เมียดูแลผัว ผัวดูแลเมีย ลูกหลานดูแลพ่อแม่ไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง ในวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น เราทั้งหลายก็มาทำคุณงามความดี มาสวดมนต์ มาสร้างบุญกุศลบารมีให้เราน้อมบุญ น้อมกุศล น้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำ ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิด แม่เกิด เทพบุตรเทวดา ภพภูมิเจ้าที่ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาฟังธรรม มาร่วมกันสวดมนต์ สร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ